ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
นักรบช่องบกสู้ตายค่ะ หน่วย RDF ปืนใหญ่ถึงชายแดนแล้ว ฮึกเหิมพร้อมรับคำสั่งเปิดฉากลุยปะทะเขมรทันทีค่ะ เขมรเจอของจริงแน่ค่ะ นักรบช่องบกสู้ตายหน่วย RDF ปืนใหญ่ถึงชายแดนแล้วค่ะ ฮึกเหิมพร้อมรับคำสั่งเปิดฉากลุยปะทะเขมรทันที จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพจ เฟซบุ๊ก ของพี่เล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความบอกว่านักรบช่องบกพร้อมผบชกหนึ่งค่ะ RDF นะแล้วก็ปืนใหญ่ค่ะได้รายงานตัวรับพระราชทานเหรียญในหลวงและก็กรมสมเด็จพระเทพค่ะซึ่งแม่ทัพภาคที่สองได้เผยว่าทรงเป็นห่วงและก็พระราชทานกำลังใจทหารแนวหน้าที่ปกป้องประเทศชาติทรงห่วงสุขภาพความเป็นอยู่และความปลอดภัยของพวกเราทุกคนแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพัดกลางค่ะแม่ทัพภาคที่สองได้นำพระและสิ่งของพระราชทานจากในหลวงและกรมสมเด็จพระเทพมามอบให้กับทหารไทยที่ประจำการอยู่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะทรงเป็นห่วงและพระราชทานกำลังใจแก่ทหารแนวหน้าที่ปกป้องประเทศชาติทุกพระองค์ทรงห่วงสุขภาพความเป็นอยู่และความปลอดภัยของพวกเราทุกคนแม่ทัพภาคที่สองกล่าวนอกจากนี้พร้อมมอบเสื้อยันผ้ายันลงอักขระและรูปลายเส้นพยูนมารนะคะของหลวงปู่ศิลาที่เป็นรูปหนุมานเหยียบปากกระบอกปืนและปืนอากาเอาไว้ค่ะทั้งนี้เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้เปิดเผยว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทหารพันดีกรมการทหารช่างค่ายบุรฉัตรอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะเพื่อทอดพระเนตรการดำเนินงานของโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนาทางการเกษตรอย่างยั่งยืนแก่กำลังพลและประชาชนในพื้นที่ในห่วงหนึ่งของการเสด็จพระราชดำเนินค่ะพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะแม่ทัพภาคที่สองแม่ทัพภาคที่สามและแม่ทัพภาคที่สี่โดยมีพลโทศิรภพสุภาวนิชค่ะเจ้ากรมการทหารช่างค่ะแล้วก็กำลังพลเหล่าทหารช่างร้องเพลงถวายกำลังพระราชฤทัยร่วมกับดุริยางค์ทหารบกในบทเพลงดวงใจและสุขสันต์ดั่งเอราวัณแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงอุทิศพระวรกายทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อราษฎรเสมอมาค่ะอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สองกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพจศูนย์ประชาสัมพันธ์กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ได้โพสต์ข้อความบอกว่าแม้หวังสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพค่ะวันที่สองกรกฎาคมหกแปดค่ะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพันเอกกฤษดาหิรัญโรจน์ค่ะผบรสามสิบเอ็ดรอได้เป็นประธานการตรวจสภาพความพร้อมรบนขตรสามสิบเอ็ดรอค่ะโดยได้ทำการตรวจความพร้อมของกำลังพลยุทโธปกรณ์และยานพาหนะก่อนออกปฏิบัติภารกิจเพื่อให้หน่วยพร้อมรบเฉพาะกิจรสามสิบเอ็ดรอมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจตามแผนป้องกันประเทศตลอดเวลาและเตรียมความพร้อมสู่การเป็นหน่วยพร้อมรบเฉพาะกิจในสงครามรูปแบบใหม่ค่ะทั้งนี้ค่ะผบรสามสิบเอ็ดรอค่ะได้กรุณามอบโอวาทให้กำลังพลเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจรวมทั้งยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจต่างๆในความเป็นหน่วยพร้อมรบเฉพาะกิจค่ะซึ่งถือว่าเป็นกำลังหลักของกองทัพบกในการปกป้องอธิปไตยต่อไปค่ะสำหรับหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วหรือว่า RDF ค่ะคือหน่วยทหารที่มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรือภัยคุกคามต่างๆหน่วย RDF ค่ะได้รับการฝึกฝนและเตรียมพร้อมในด้านต่างๆนะทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์และก็ความชำนาญในการปฏิบัติการค่ะเพื่อสามารถเข้าถึงพื้นที่และแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ